ความเชื่อใจมันไม่ได้มีกันง่ายๆ การจะเชื่อใจใครสักคนหนึ่งนั้นมันต้องผ่านอะไรมาด้วยกันมากมายหลายอย่าง แต่การจะทำลายมันนั้นมันช่างแสนง่ายดายเสียเหลือเกิน
และสำหรับในวันนี้พวกเรา
Flow of flow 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 flow
จะมาขอนำเสนอ 10 ฉากการถูกหักหลังในโลกอนิเมะ
ซึ่งจะมีฉากไหนจากเรื่องอะไรกันบ้างนั้นก็ไปชมพร้อมๆกันเลย มากับอันดับที่ 10 ของเราครับ คุณเคออสปะยองแจ๊ะแจ๊ะวันนี้นะครับ กับเรื่องมุโนนะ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 ซึ่งฉากนี้เนี่ยเรียกว่าอะไรดี
ฉากนี้เนี่ยเขาตั้งชื่อฉากว่านี่กูพระเอกนะเว้ย
<laughs> มันยังไงวะฉากนี้
คือเกริ่นกันว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยมีพลังพิเศษไงแล้วพระเอกเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะกลุ้มใจเพราะว่าพลังเขาเนี่ยไม่เด่น
ไม่เด่นยังไงวะ
เพราะว่ามันไม่เด่นเพราะมันจืดจาง
<laughs> จางเหมือนมุกมึงเลยสัตว์
แล้ววันนี้เองเนี่ยก็มีนักเรียนย้ายมาใหม่ไงคือแบบว่าเป็นสาวน้อยหัวชมพูที่น่ารักมากๆแล้วเธอเนี่ยก็ยิ้มให้พระเอกไงแล้วพระเอกนี่คือแบบ spark ละคนนี้แหละแม่ของลูกแล้วเธอเนี่ยก็ได้มาสนิทสนมกับพระเอกไงแล้วเธอเคยปลุกความมั่นใจในตัวพระเอกมากขึ้นว่าพลังเขาเนี่ยมันไม่ได้กระจอกลอกร่อยนะเว้ย
แต่ถ้าว่าในห้องนี้เนี่ยมันเป็นห้องนักเรียนใหม่ไงยังไม่มีหัวหน้าห้อง
แล้วมันต้องมีการเลือกหัวหน้าห้องไงแล้วเออ้วนนี่ไม่ได้เลือกไงแล้วเขาทำไงอะพี่
ก็โกรธไงโกรธแค้นคือกูเบียวบาคุโกกูปาระเบิดไฟไปแล้วจังหวะนั้นเองคือปาพลาด
แล้วพระเอกเนี่ยคือด้วยความที่เขาปลูก skill เป็นพระเอกมาแล้วไงแล้วเขานี่มารับไงแล้วทุกคนนี่คืออู้พลังมึงนี่เทพเหมือนกันเนี่ยมึงเนี่ยควรจะเป็นหัวหน้าห้องนั้นเนี่ย
เออ เออ อืม เออ
หลังจากนั้นเนี่ยคือแบบว่าพระเอกเนี่ยก็ได้ใจนางเอกไปเต็มๆไงแล้วฉากนี่คือเป็นใจมากเพราะว่ามันพระอาทิตย์ตกดินไงพี่
ครับ อาทิตย์อัสดง
พระเอกเนี่ยก็ถามนางเอกว่าเธอนี่มีพลังอ่านจิตใจเป็นใช่ไหมลองอ่านใจฉันที่ว่าฉันคิดอะไรอยู่
ไม่กูไม่อ่านกูเอจี้แล้วก็เหวี่ยงพระเอกลงหน้าผาไปเลยเออ
แล้วแบบพระเอกนี่คือแบบว่าเดี๋ยวนะนี่กูจะตายแล้วเหรอ
เออมึงอะจะตายแล้ว
กูพระเอกของเรื่องนะเว้ย
ไม่กูไม่แคร์ <laughs> ตายหาไปซะ
ความตายเลยนะมันไม่ใช่เรื่องตลกมึงคิดว่าสนุกมากหรือไงที่ให้กูมาตายเนี่ยแล้วเดินเรื่องมาทั้งหมดทำไม
ตายหาไปสักที <laughs> วนอยู่ตรงนี้นานแล้วช่องกูจะแดงมึงลงไปสักทีดิ
แล้วเขานี่ก็ตกน้ำผาตุยลงไปนะฮะ
เรียกว่าตายหากันไปสำหรับอันดับที่ 10 ของเราในวันนี้อ่ะมาสำหรับอันดับที่ 9 ครับคุณยอดปะออดออดจักจิงแกรดจากเรื่องผู้กล้าโลอนาถครับ
ฉากนี้เนี่ยเขาตั้งชื่อว่าคุณทำอย่างนี้ได้อย่างไร
อย่างไรวะ
ก็คือเปิดฉากมาด้วยพระเอกของเราไงเขานี่เป็นเด็กหนุ่มนี้ธรรมดาที่มาหาหนังสืออ่านในห้องสมุดและเขาเนี่ยก็ไปเปิดหนังสือที่พูดถึงผู้กล้าทั้งสี่ไงได้แก่ผู้กล้าหอกผู้กล้าดาบผู้กล้าธนูแล้วก็พอเขาเปิดถึงผู้กล้าโล่เนี่ยหนังสือเนี่ยมันก็เรืองแสงขึ้นมาไงและมันเนี่ยก็ได้ส่งเขาไปยังต่างโลกไงในฐานะผู้กล้าโล่
ครับ อืม ครับ
และพระราชาเนี่ยก็ได้บอกให้เหล่านักผจญภัยเนี่ยไปเลือกผู้กล้าที่ตัวเองศรัทธาและไปติดตามซะเพราะเหล่าผู้กล้าเนี่ยคือยังไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้เพราะว่ายังไม่เคยเรียนรู้ต้องเรียนรู้กันก่อนแต่ไม่มีใครเลือกพระเอกเลยไงเพราะว่าพระเอกเรานี่กากเพราะเขาเป็นโล่ไม่มีใครรับเลย
อืม ครับ ก็คือจะเหยียดให้ได้
ใช่แล้วจังหวะนั้นเนี่ยก็มีสาวน้อยน่ารักผมแดงมาเลยแบบถ้าไม่ว่าอะไรกันเดี๋ยวฉันไปด้วยก็ได้นะคะพระเอกนี่บอกอุ้ยคนนี้แหละอ๋อแม่ของลูก
เออ
<laughs> คือแม่ของลูกทุกคน
เออ แม่ของลูก ก็คือพวกมึงนี่ <laughs> โดนหักหลังเพราะเรื่องอย่างเดียวเลยเรื่องของหมี
ซึ่งหลังจากพระเอกเราไปฝึกฝนร่างกายมาแบบเหนื่อยๆไงเขาเนี่ยก็ต้องนอนพักโรงแรมสักคืนหนึ่งแต่พอตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยคือแบบว่าโดนจับไงและโดนพาไปหาพระราชาไงด้วยข้อหาที่ว่าเขาเนี่ยพยายามจะข่มขืนแม่สาวผมแดงไงแล้วเขานี่บอกว่า
ข่มขืนบ้าเลยนายกูเนี่ยจะไปข่มขืนอีดอกนั่นน่ะให้กูไปยัดขี้อย่างนี้สักกว่าปล่อยกูไปเดี๋ยวนี้
เขานี่ก็คือเอจี้ละจังหวะเนี้ยก็คือเป็นฉากหักหลังที่ค่อนข้างจะเจ็บปวดแล้วก็ทารุณมากๆทำไมวะพี่ทำไมมันทารุณวะ
ครับ เพราะว่าเขาเนี่ยโดน <laughs> สวนตูดในคุก
ก็จบแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าสำหรับฉากนี้
มาที่อันดับที่8ของเราดีกว่าจากเรื่องอาชีพกระจอกครับคุณอัสลามุนลอปะ
ฉากนี้เนี่ยเขาตั้งชื่อว่ามึงไม่น่าทำให้กูเอจี้เลย
เอ้ยมันเอ็ดจี้ยังไงวะ
เปิดฉากมาด้วยคริสตัลที่แบบว่ามันสวยมากมีไอ้โง่คนหนึ่งเนี่ยไปจับแล้วมันเป็นกับดักไงมันเลย
ครับ
warp ทุกคนเนี่ย
ครับ
พาไปชั้นที่ลึกกว่าแล้วมันเป็นชั้นที่น่ากลัวมากเพราะ monster ในชั้นนี้เนี่ยมันเป็นก้อนขี้ก็คือมันแผลบมาเลย
<laughs> ก็คือเหมือนหลุดออกมาจาก PlayStation 1
อ่าฮะแล้วแบบทุกคนนี่คือกลัวมากเพราะว่ามันจะโจมตีไงและจังหวะนั้นเด็กทุกคนนี่กำลังจะหนีหกสักคุณซุนละและพระเอกของเรานี่คือแบบด้วยความเป็นพระเอกไงเขานี่เขาบอกเลยว่าให้ทุกคนนี่หนีไปก่อนแล้วเขาเนี่ยจะกันไปเอง
เออ แต่คนข้างหลังนี่ก็บอกว่าไอ้สัตว์มึงเป็น support มึงไปยืนเหี้ยอะไรข้างหน้า
แล้วมีคนยิงพลังเวทใส่เขาเนี่ยแล้วเขาก็ตกลงไปแล้วเขาก็บอกว่า มึงไม่น่าทำให้กู edgy เลยไม่น่าเลยจริงๆ
ก็จบเท่านี้ดีกว่านะสำหรับการล้างแค้นของผู้กล้าโลอานาถ
<laughs> ใช่เหรอวะ
<laughs> เอาล่ะทีนี้เนี่ยมาถึงอันดับที่7กันแล้วนะคุณยองปะออสอันดับที่7ของเราในวันนี้เนี่ยจากเรื่องโคโนซุบะนะฉากนี้เนี่ยเรียกว่าอะไรกันครับ
ฉากนี้เนี่ยขอเรียกกันว่า อะไรมาตุงๆเนี่ยคือมันเป็นยังไงครับผมฉากนี้
ฉากนี้เนี่ยก็เป็นฉากที่พระเอกเนี่ยกำลังเข้าได้เข้าเข็มไงกับนางเอกของเราก็คือกูอวย <laughs> แล้วด้วยความที่มันมีตัวร้ายเนี่ยบุกเข้ามาในหมู่บ้านไงแล้วมันก็มาก่อความวุ่นวายทำให้คาซุมะเนี่ยกำลังจะเข้าได้เข้าเข็มเนี่ยโกรธเป็นอย่างมากเขาแค้นไงแล้วเขาก็วิ่งเข้าไปยังไงวะ
ก็วิ่งเอาดาบเนี่ยเข้าไปฟันไงแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ไงแล้วเขาเนี่ยก็ถูกจับไป
อย่าเรียกว่าถูกจับเรียกว่ามึงยอมให้จับมากกว่าคือเห็นสาวสวยไม่ได้เลยไอเวนนี่
คือเพื่อนๆได้เริ่มคิดแล้วว่าไอ้หมอนี่มันยอมให้โดนจับใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
เปล่าซะหน่อย <laughs> ฉันเนี่ยนะจะยอมให้จับง่ายๆอย่างนั้นเนี่ยฉันคนนี้เนี่ยนะ
แล้วจังหวะนั้นเนี่ยพระเอกนี่ก็แบบว่าอ๋อเดี๋ยวนะคุณมันมีอะไรตรงๆอยู่ตรงก้นผมน่ะ
แล้วภาษาวคนนี้เนี่ยก็พูดขึ้นมาว่า มันก็คือดุนกูไงล่ะ <laughs> แล้วคาซุมะนี่ก็สติแตกเลยทีเดียวนะจังหวะนั้นก็คือ ตอนแรกเนี่ยจะไม่ให้เพื่อนช่วยละแต่เพื่อนนี่ก็แบบว่าไม่อยากช่วยแล้วไงหลังจากนี้เนี่ยก็คือถึงมึงจะขอร้องยังไงเพื่อนก็ไม่ช่วยมึงแล้วก็เรียกได้ว่าซวยกันไปนะครับสำหรับอันดับที่7อ่ะมาที่อันดับที่6ของเราในวันนี้นะครับกับโตเกียวกูลนะคุณเคออสปะจักกิ้งแก๊สยองเคออสซังเรียกได้ว่าเป็นฉากนี้เนี่ยตั้งชื่อว่าอะไรกันฮะ
ได้ซ้ำแล้วโว้ย
ไอ้ซ้ำแล้วโว้ยมันเป็นยังไง
คือเป็นฉากที่คานิกินี่คือพาลิเซ่เนี่ยคือไปเดทไงคานิกิเนี่ยก็เห็นว่าลิเซ่แดกน้อยจังเลยก็เลยถามว่าทำไมคุณกินน้อยจังครับลิเซ่ได้ตอบว่าไงวะพี่
ก็ตอบว่าเรื่องของกู
Edgy อีกแล้วเหรอ
เอจี
แล้วหลังจากจบเดทไง
อ่ะ
ลิเซ่นี่ก็อยากให้คานิกิเนี่ยไปส่งที่บ้านหน่อยว่าแถวบ้านเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะอันตรายเพราะมันเปลี่ยวคานิกิได้คิดในใจละโอ้ยสาวชวนไปบ้านเงี้ย ได้ซ้ำละเว้ย
เออ
สลัดซิงเว้ยเฮ้ยสลัดซิง แล้วพอเดินสักพักไงลิเซ่นี่ก็บอกแล้วว่าฉันรู้นะว่าคุณเนี่ยแอบมองฉันอยู่ฉันเนี่ยก็มองคุณเหมือนกันนะเพราะฉันเนี่ยก็แอบมีใจให้คุณโอ้โหคานิกิเนี่ยยิ้มละแม่ของลูกแม่ของลูกเว้ย
หวานเจี๊ยบแล้วจังหวะนั้นเองเนี่ยก็มียุงไงบินมาเกาะที่คอไงแล้วทีนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นแม่สาวแสนดีลิเซ่เนี่ยก็บอกว่าอยู่นิ่งๆนะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะทำการกำจัดยุงให้เองแล้วจังหวะนั้นเนี่ยเธอก็ใช้ปากของเธอไงงาบเข้าไปที่คอแล้วเรียบร้อยยุงนี่คือแบบตัวใหญ่มากนะเลือดเต็มเลยทีเดียว
อ่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคานิกิเราก็โดนลิเซ่ลากไปเล่นท่ายากที่ห้อง
ก็คือเอาไปตบยุงต่อที่บ้านเหวี่ยงอัดกำแพงไป นะฮะก็จบกันไปสำหรับอันดับที่6ของเราในวันนี้
ครับผมนะก็เป็นฉากหักหลังที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะนอกจากจะโดนหักหลังแล้วก็หลังหักด้วย
หลังหักด้วย มาที่อันดับที่5ของเราดีกว่านะครับคุณออสอะไรอีกอะ
ก็คือจะไม่ซ้ำกันเลยใช่ไหมชื่อเนี่ย
ชื่อไปซ้ำ มาที่อันดับที่5ของเรานะฮะ จากเรื่อง Defect ครับคุณออสจะแปะแจะแอะอื้อ อ่ะฉากนี้เรียกว่าอะไรฮะ
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักก็คือใครว่าเมื่อกี้ มึงเรียกชื่อใครไม่รู้จัก
แล้วฉากนี้เนี่ยมันเป็นยังไงกันครับ
ก็คือเปิดเรื่องมากับเช้าที่แสนสดใสของพระเอกไงหลังจากที่เขาได้เข้าเรียนยังโรงเรียนที่แบบว่าแม่งมีแต่พวกเบียวทันใดนั้นเองเนี่ยเขาก็ได้เจอกับองค์กรชุดดำไงแล้วไอ้องค์กรชุดดำชุดนี้เนี่ยมันคือใครกันวะเคออส
มันคือชมรมเกมที่เป็นชมรมเกมของจริงไงแต่ที่พระเอกเข้าไปเนี่ยมันเป็นชมรมเกมของปลอมไงแล้วหัวหน้าชมรมเกมของจริงเนี่ยก็บอกว่าลาออกซะแล้วแบบมาเข้าชมรมเกมตัวจริงดีกว่าแต่พระเอกเรานี่คือแบบว่าเขาไม่สนนะเขาไม่สนว่าตัวไหนจริงแต่เขาแค่ไม่อยากยอมแพ้ไง edgy คือเขา edgy แล้วจังหวะนั้นคือเขาไม่ว่าเขาจะไปทางไหนเนี่ยไอ้พวกเฮียนี่ก็คือแบบว่าขวางทางไว้
ก็คือยื้อยุดฉุดกระชากกันไปกันมาก็คือไม่ได้ไปสักทีด้วยความที่ฉุนขาดก็เลยซัดหมอบไปหนึ่งตัวแล้วจังหวะนั้นเองเนี่ยมันยังไงต่อ
คุณตำรวจนี่ก็มาแล้วเพราะว่าเขาเนี่ยได้รับการแจ้งเตือนมาว่ามีชายชุดดำเนี่ยมาทำร้ายประชาชนอยู่แถวนี้จังหวะนั้นทุกคนนี่ก็หันหลังไปละ ก็เห็นชายชุดดำอยู่คนหนึ่ง
<laughs>
<laughs> ก็คือยามาดะนอนแน่นิ่งอยู่ซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยทุกคนก็ทำเป็นแบบว่าไม่รู้จักไง
ใครกันนะไม่จะรู้จักเลย แล้วด้วยความที่รักเพื่อนไงเลยทิ้งให้เพื่อนนอนสลบอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไงก็เลยปล่อยไปกับคุณตำรวจ
ให้คุณตำรวจจัดการดีกว่า
แล้วก็คือโยนความผิดทั้งหมดให้กับไอ้กอริลลาบ้านี่
ก็ไม่ใช่ได้ค่อนข้างจะโหดร้ายเพราะว่าทำไมวะพี่
มันหักหลังกันอย่างเลือดเย็นไงทำเป็นไม่รู้จักไม่รู้ไม่ชี้ <laughs> ก็คือไอ้คำว่าเพื่อนเนี่ยมันช่าง แหมเหลี่ยมกันซะเหลือเกินมาที่อันดับที่4ครับจากเรื่อง High School DxD ฉากนี้เนี่ยเรียกว่าอะไรครับไอ้เหี้ยเคออส
ฉากนี้เนี่ยขอตั้งชื่อว่าได้ซ้ำแล้วโว้ย
ก็คือทำไมมึงได้ซ้ำวะฮะก่อนหน้านี้มันก็มีไปฉากหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็คือกูฉายก่อนไงสิทธิ์ชื่อเนี่ยก็คือกูต้องได้ก่อน
ก็คือมึงจะเอาคำที่มึงแบบว่ามึงได้ใช้ก่อนแต่ไอ้เหี้ยนั่นใช้ทีหลังมาใช้ไม่ได้นะ
ไม่ได้
มึ
มันไม่ได้ไง
งบ้าหรือเปล่า
เออ
<laughs> ไม่ใช่ว่าคนคิดชื่อนี่แม่งขี้เกียจหรอวะ
เอาเป็นว่าฉากนี้เนี่ยมันก็เปิดไปด้วยพระเอกของเราไงอิเซเขาได้กำลังกุ้มเลยว่าอยากจะมีแฟนจังโว้ย
ครับ อยากมีแฟนโว้ย
แล้วจากนั้นเนี่ยก็มีสาวน้อยน่ารักเนี่ยมาสารภาพรักกับเขาไงแล้วเขานึกถึงกับช็อกเลยแบบเชี่ยน่ารักงี้สาวน่ารักอย่างงี้มาสารภาพรักกับกูนี่นะมันบ้าไปแล้วแล้วพอเป็นแฟนกันนี่เป็นไงต่อวะพี่
เออ เออ วันรุ่งเช้าเนี่ยก็คือไปเดทด้วยกันแล้ว
อ่า
แล้วพวกเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำกิจกรรมหลายๆอย่างที่เหมือนเป็นแฟนกันเลยก็คือเป็นแฟนเดย์ไง
อืม อ่าฮะ
แฟนกัน1วันหลังจากนั้นเนี่ยตกเย็นนะครับความจริงเนี่ยกำลังจะได้เปิดเผยเพราะว่าความจริงมันคืออะไร
แฟนสาวของอิเซนี่คือเปิดเผยว่าเธอเนี่ยคือนางฟ้าตกสวรรค์ที่ถูกส่งมาฆ่าเขาไงแล้วเขานี่ก็คือโดนหำใหญ่ๆของเธอเนี่ยจ้วงมาที่ตูด
ครับ อืม <laughs>
<laughs> ก็คือแบบพระเอกนี่คืออักเลือดเลยเพราะว่ามันใหญ่มาก
เออมันใหญ่มากก็เรียกว่าตายห่ากันไปสำหรับอันดับนี้โอเคมายัง3อันดับสุดท้ายกันแล้วนะสำหรับอันดับที่3ในวันนี้เนี่ยก็มาจากเรื่อง Attack on Titan นะคุณสมแชทคุณคิดว่าฉากนี้เนี่ยควรจะชื่อว่าฉากอะไรดี
ฉากนี้เนี่ยเขาตั้งชื่อว่าตรงนี้ที่นี่เลยใช่ไหม
คือจะเอาเดี๋ยวนี้เลยมันเป็นยังไงวะ
ก็คือเป็นฉากที่ไรเดอร์เนี่ยมีความลับจะบอกเอเลนไง
ก็คือไรเดอร์เนี่ยออกมาพูดแล้วว่าเอเรนฉันนะมีบางสิ่งบางอย่างอยากจะบอกนาย คือกูเนี่ยคืออุลตร้าแมนทีก้า
บ้าน่ะนายไม่ใช่อุลตร้าแมนทิก้าหรอกเบลโทสนี่คือพูดแล้วว่าจะแปลงร่างตรงนี้ที่นี่เลยใช่ไหม
เออ แต่ด้วยความที่มิกาสะอยากเล่นด้วยไงคือแบบมึงจะเล่นกันแต่ผู้ชาย3คนเนี่ยนะมึงไม่ชวนกูกันเลยโกรธมากแล้วเข้ามาฟันอย่างแบบไม่เลี้ยงแต่เบโทนี่คือแบบโดนฟันเขาที่คอเต็มๆไงคือจะตาย <coughs> ช่วยกูด้วย <coughs> แล้วมันยังไงต่อ
แล้วจากนั้นเนี่ยคือไรเนอร์และเบลโทเนี่ยคือเขานี่ ยืนข้างกันละคือเท่มาก
เท่มาก
คือเตรียมจะแปลงร่างละแล้วทั้งสองคนนี้ก็แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนทีก้าแล้วก็คอสมอส
ครับ ก็คือมีดูอยู่2เรื่อง <laughs> ก็เลยนึกชื่ออื่นไม่ออกแต่เอเรนนี่ก็แบบยอมไม่ได้
เพราะว่าอะไรวะพี่
เอเรนนี่ก็คิดหนักละแบบ <laughs> มึงจะแปลงร่างกัน2คนเนี่ยนะไม่แบ่งที่แปลงร่างให้กูหน่อยเหรอ <laughs> ไอ้คนทรยศ
ก็คือคลิปนี้คือสะทุนมาก
<laughs> จบแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าสำหรับอันดับที่3มาที่อันดับที่2ของเราในวันนี้นะครับจากเรื่องวันๆของพวกผมก็งี้แหละฉากนี้เนี่ยตั้งชื่อว่าอะไรครับไอ้คุณคือดื้อ
ฉากนี้เนี่ยเขาตั้งชื่อฉากว่าแล้วกูจะทำยังไงดี
ครับมันต้องทำยังไงวะ
ก็คือฉากเนี้ยเปิดมาด้วยน้องสาวไงเขาลอยใส่พี่ชายละเพราะว่าเธอเนี่ยโกรธมาก
ครับ กดยังไงวะ
โกรธเพราะว่าเธอกริ้วไง
<laughs> กริ้วยังไง
กริ้วเพราะว่าชุดชั้นในของเธอเนี่ยโดนขโมยไปและ3ตัวเนี่ยก็คือเคยขโมยชุดชั้นในเธอไปเล่นละ
มีประวัติ
มีประวัติไงก็มึงน่าสงสัยสุดละพวกมึงเนี่ยนะฮะแล้วจังหวะนั้นเองเนี่ยคือโยชิตาเกะเนี่ยก็บอกเลยว่าอ๋อพวกกูไม่ทำหรอกพวกกูรู้ว่ามึงอันตรายแค่ไหนขโมยชุดชั้นในมึงเนี่ยแบบฆ่าตัวตายชัดๆแล้วจังหวะนั้นเองนี่คือแบบว่าเหลือบไปเห็นละ
ครับ บ้าหรือเปล่าใครจะไปทำ
<laughs> เพื่อนเนี่ยคือใส่เสื้อชั้นในน้องสาวอยู่
เออ <laughs>
<laughs> แล้วแบบทำใจคิดหนักเลยกูจะทำไงดีวะกูควรจะบอกน้องสาวไหมหรือคุณบอกพี่ชายมาดี
อืม อืม
ก็คือจังหวะนั้นจะบอกพี่ชายแล้วหันไปมองปุ๊บไอ้เชี่ยนี่ก็ใส่เสื้อชั้นในนี่หว่า
อ่ะมึงก็ใส่ <laughs> เออ
<laughs> นี่เขาได้คิดหนักเลยกูควรจะเดินตามเพื่อนหรือว่าควรจะตักเตือนมันวะเป็นเพื่อนกันอ่ะมันต้องเดินตามกันดีวะก็คือเอากางเกงในเดี๋ยวมาสวมหัวและให้เดโนริแล้วก็ทานาคุนิเนี่ยก็คือแบบว่าจับได้แล้วมึงนี่เองโจรขโมยชุดชั้นในเนี่ยและทั้งสองนี่ก็คือจับล็อกให้น้องสาว
เออ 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 แล้วน้องสาวนี่ก็พุ่งมาด้วยไรเดอร์คิกอย่างรุนแรงแล้วก็ถีบเข้าไปที่กลางอกแล้วก็ <laughs> โอ้ยไอพวกเวรนี่มันก็ขโมยเหมือนกันเว้ย
ก็สรุปแล้วคือพวกเฮี้ยนี่แหละก็คือโจรที่ขโมยชุดชั้นใน
โดนกระทืบกันไปสำหรับอันดับที่2นี้อ่ะเราเข้าสู่อันดับที่1กันแล้วนะสำหรับอันดับที่1ในวันนี้เนี่ยก็มากับเรื่องกาวบูนั่นเองนะและฉากนี้เนี่ยจะตั้งชื่อว่าอะไรดีครับคุณสมแชทคือดื้อ
ฉากนี้เนี่ยขอตั้งชื่อฉากว่านี่มึงอยู่ไหนนะ
มันอยู่ไหนอะ
แล้วมันเป็นยังไงอะฉากเนี้ย
ฉากนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นค่ำคืนอันแสนเหงาของชายโสดซิงไงแล้วมันเป็นวันที่เรียกได้ว่าบรรยากาศมาคุเอาไอ้พวกเคี้ยเนี่ยมารวมตัวกันเป็นการนัดกินเหล้าสังสรรค์ในบ้านเพื่อนแต่ถ้าว่ามันก็จะขาดใครคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้ไงหนุ่มซิงเนี่ยมันต้องมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน
ใช่มันจะทิ้งกันไม่ได้จังหวะนั้นนี่คือแบบว่าเขาให้โทรหามิตาอีละเพราะว่าไอ้หมอนี่เนี่ยไม่มาไงโทรไปปุ๊บนี่คือได้ยินเสียงสาวละนี่มึงจะซ่อมใช่ไหม
แล้วทุกคนนี่ก็เปลี่ยนบรรยากาศทันที
ก็คือเตรียมใจที่จะไปฆ่าไอ้หมอนี่เลยแล้วทุกคนนี่ก็ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะขัดขวางการซ่อมของไอ้หมอนี่
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเอา AV เนี่ยยัดใส่ประตูหรือจะเปลี่ยนชื่อไลน์เป็นผู้หญิงแล้วก็ทักไปว่าเป็นสาวน้อยอีกคนนึงที่คบอยู่นะฮะแต่มันก็ใช้ไม่ได้ไงไอ้หมอนี่คือหวังจะซ้ำอย่างเดียวเลยไม่ดูเฮียอะไรละนะฮะจนเขานี่ต้องงัดวิชาเด็ดขึ้นมาไงมันคืออะไรวะพี่
อ่ะฮะ ครับ ก็คือวิชาขั้นสุดยอดนั่นก็คือการ mix voice นั่นก็คือการทำให้เสียงตัวเองเนี่ยกลายเป็นเสียงหญิงสาวสุดแสนคาวาอี้นี่ก็คือเขางัดออกมาใช้ไงแล้วก็ปลอมเป็นโอ้โหหลายคนเลยทีเดียวแล้วจังหวะนั้นเองเนี่ยหญิงสาวเขารู้สึกยังไงวะ
อ่ะฮะ แล้วก็ เขานี่คือแบบว่าฉุนขาดแล้วไงแล้วเขานี่ก็บีบคอมิตาราอิแล้วก็
อ่ะ มึงตาย
อดตำแล้วก็เลิกลากันไป
อ่ะเลิกลากันไปสำหรับอันดับที่1นี้
แต่เดี๋ยวก่อนไงเราช่อง Anime Zone ไงมันไม่มีแถมมันเป็นไปไม่ได้มันต้องมีไงถ้าไม่มีเนี่ยมันไม่ใช่ Anime Zone ไงและอันดับแถมนี่เราตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับ
สำหรับฉากหักหลังอันดับแถมของเราในวันนี้เนี่ยก็มากับอันดับที่มีชื่อว่ากูไม่แถมหรอก
<laughs> ก็คือจะหักหลังคนดูอย่างนี้เลย
หักหลังคนดูอย่างนี้เลยนะก็เรียกได้ว่าสมเป็น10อันดับฉากการหักหลังในโลกอนิเมะนะก็ถ้าเกิดว่าชอบนะอย่าลืมอะไรฮะเคออส
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ถ้าเกิดยอดไลค์เนี่ยถึง2ไลค์เมื่อไหร่
เราจะกลับมาทำต่อ
กูไม่ทำ <laughs> แล้วถ้าเกิดว่ามีใครสงสัยว่าไอ้พวกเวนี่ทำไมมันดูเหมือนก๊อปคนอื่นมาจังวะก็ต้องบอกเลยว่าก็ไม่รู้สินะ
ก็ไม่รู้สินะ ก็คือจะหน้าด้านต่อไป
<laughs> หน้าด้านต่อไปนะฮะเอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่อง Chaos ด้วยแล้วกันนะจ๊ะเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
รักน้ำรักปลาล็อกเอา
รักซากุระ
เอาไม่ใช่ล็อกเอาเหรอ
อะไร <laughs>
ไปจบ
ไปไหนก็ไป
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた僕が僕であるために、いつの日かページ。